ลงสู่สนามเจ้าถิ่นก็วันนี้มาในชุดเก่งครับ เสื้อสีชมพูเกงสีดำขณะที่ปัตตานีครับมาในชุดสีเหลืองครับ
ก็วันนี้ครับผู้รักษาประตูเป็นกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์ครับใช้อมริน ขออภัยครับอมรัน บูงอสายยูนะครับ
ครับเริ่มเกมครับที่สนามพิชยสเตเดียมนะครับ ทุ่มไกลมาครับจากกฤษอ้าวไปติดแล้วบอลมาเข้าทางของพานุพงศ์พานุพงศ์ยิงเรียบร้อยเลยครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์แต่ว่ามีธงล้ำหน้ายกขึ้นมา
โอ้เดี๋ยวต้องดูครับว่าบอลจังหวะก่อนมาถึงพานุพงษ์เนี่ยไปกระดอนโดนใครนะครับ โอ้แต่จังหวะนี้สกัดกันไม่ดีครับปัตตานีเกือบเสียประตูครับ วี อาร์ ทำงานสองครั้งแล้วเหมือนจะได้ประตูครับโอ้โห
โอ้โห
หนึ่งต่อศูนย์ครับเจ้าถิ่นขึ้นนำไปแล้วครับจากพานุพงษ์พวกพลับครับสมานอครับ
โอ้ อ้าวแล้วโอ้โห จังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษครับ
ถึงบอลก่อนนะครับแล้วสคาโลนี่เตะไปที่
หนึ่งที แล้ววิ่งมายึกหนึ่งทีครับแล้วก็ยิงเข้าไปไคโอครับยิงประตูที่สองให้หนองบัวครับขึ้นนำ
ป่าเนี่ย พยายามจะเร่งเกมมากไปหน่อยนะครับทางปัตตานีแล้วจ่ายบอลกันผิดพลาดนำมาซึ่งจุดโทษแล้ว
อิทธิพลแต่ว่าฟิลิเป้หยอดเข้าไปในกรอบเขตโทษพระอกได้เจนพบยิงเอาละครับตีไข่แตกไล่มาครับหนึ่งประตูต่อสองครับปัตตานี
พักเอาบอลลงแล้วยิงได้ทันทีเลยครับเจนพบ แล้วก็ไม่พลาดครับ
คืนกลับมาใหม่ครับเฟลิเป้ เข้ากลางมาธีรพัฒน์เบิ้ลแล้วก็เจนพบหลุดไปอีกแล้วเจนพบโพคีแล้วตามตีเสมอครับโอ้โห สองสองครับปัตตานี เอฟซี
เข้าไปครับ สองต่อสองแล้วนะครับ แล้วโอ้โหยังไม่แน่เลยครับเพราะว่าการครับ มีพัทรพลจันสุวรรณแล้วก็หมายเลขแปด เก้าสิบนะครับอิมรอน
แล้วเปิดมายาเดลได้ยิงโอ้โหเป่าจบเกมไปเลยครับโอ้โห จบ